สวัสดีครับ มาพบกับผม Taetae Gamers เช่นเคยครับ อยู่แล้วอยู่ในเกม FIFA Online สาม ก็วันนี้จะมาแผนใหม่นะครับ ก็แผนชื่อแผน เล่นอย่างนี้จะไปดาวทองได้ยังไง ก็อันนี้ครับ สี่หนึ่งสามสอง จัดระเบียบตัวให้เรียบร้อยครับ แท็กติกก็ความเร็วเกมก็แปดสิบครับ ส่งบอลก็เจ็ดสิบ ก็เล่นนี้เปลี่ยนการเป็นอิสระเป็นยืนตำแหน่งนะครับ เกมรุกนะครับ ห้าสิบ การส่งบอลนะครับ ห้าสิบ ครับ ค่อยๆส่ง ค่อยๆไต่บอลครับแผนนี้ เปิดบอลก็ห้าสิบ เข้าทำก็ห้าสิบครับ ก็อยู่ในอิสระอิสระไปเลยครับ เกมรุกเราวิ่งวิ่งช่วยๆกันเข้าไปเรื่อยๆเกมรับก็การกดดันก็อยู่ที่สี่สิบ ดูดันก็ยี่สิบครับ การรับบอลก็ห้าสิบ แล้วป้องกันก็เช็คล้ำหน้า แล้วก็แนวโน้มห่วงทิ้งไว้ตรงกลางนะครับ มาตรฐาน ก็มาครับ มาเลย อื้อหือ เจอกับทีมโหดครับ ก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับ เกมรับก็ต้องมีประสิทธิภาพนะครับ ในการรับ ไม่ได้จะจัดแผนมั่วอะไร <laughs> ก็ต้องดูตัวด้วยนะครับ โอ้โห ทีมนู้นก็โหดไม่ใช่ย่อย โอ้ย กล้าเริ่มแล้ว อ้าว อ้าว พลาดเองครับ อ้าวลุก ซ้ำครับ อื้อหือ ก็เกมมันจะเน้นการต่อบอลอะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้เน้นเกมเร็วแบบวิ่งวิ่งเข้าใส่ <laughs> ก็เน้นดูครับ ตัวมันจะไม่เติมอะไม่ค่อยเติมแผนนี้ แต่ชิ้นใหม่มันดีครับ เปิดบอลก็แม่นอะไรก็แม่น แล้วผมว่าแผนนี้เหนียวนะ แต่ไม่รู้จะเหนียวสู้เขาได้ป่ะ เพราะว่ากองหลังมันยืนตำแหน่งดีอย่างงี้ครับ เกมก็จะช้าๆหน่อย โอ้กดผิด ไป โอ้หลบไม่ทัน วิ่งมาเติมเขาสูงเลย แล้วกองหลังจะยืนตามตำแหน่งดีอะไรดีอย่างเงี้ย โอ้โอ้ล้ม ให้ฟาวอะจอร์ด โอ้ย ก็แผนแล้วแต่แท็กติกคนนะครับ ว่าแผนนี้จะยังไงเล่นยังไงดี จะให้เกมเร็วหรือว่า จะส่งแบบทะลุช่องหรือว่าจะต่อบอลก็ปรับปรับตามใจชอบได้ครับ แต่แผนนี้ผมเอาไว้เล่นแบบการต่อบอลอะไรอย่างงี้ แต่ก็ สะดวกดีครับการต่อบอล ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ก็อยู่ที่คู่แข่งนะครับ จะตัดบอลเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ปั๊บ โอ้โห <laughs> อันนี้คือความ ที่เขาเล่นไม่ดีเองครับ เขาก็วิ่งมาเราตัวเราวิ่งมาพอดีไงครับ เราจะส่งได้ ก็หมดครึ่งแรกไป ก็เจอกันในครึ่งสองครับ เกมเกมอาจจะน่าเบื่อหน่อยแล้วแต่ก็มีการทำประตูแล้วครับ ส่ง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 อะไรเงี้ย เนี่ยครับ โอ้ยไม่ทัน แต่ผมแนะนำว่า ปีกเล่นรามอสได้อะไรเงี้ยได้แต่แบ็คหลังนี่ครับแบ็ค แบ็คขวานะน่าใช่ เอารามอสเล่นก็ดี ผมว่าดีเลยแหละ การสกัดบอลอะไรอย่างงี้ก็โอเคใช้ได้เลย ไม่น่าเป็น ตอนนี้รามอสปีไหนนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับไม่ได้เช็คราคาในตลาดดูเช็คตัวดูเลย ที่ไหนดี เข้าโอ้ย อ่า ลำพาดก็เป็นกลางลูกก็ได้สมมติถ้าใครอยากเล่นนะครับลำพาด ผมก็การยิงบอลอะไรก็ดีนะ โรนัลโญ่ก็ได้งั้นนะ อ้าวไม่วิ่งไม่กลับหลังมาวะ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา แล้วไทยว่าลิเวอร์พูลทีม โอ้ยยิงไม่ทัน เฮ้ยตัดบอล ปันโอ้โห นิดเดียวเองมง โอ้โหตรงตัวผู้รักษาประตู โดน ยิง เข้าไปแล้ว โอ้โหอะไรวันนี้มันหม่งตรงตัวตลอดเลย โอ้โหเสร็จดีครับอย่างงี้ เฮ้ยผมกดผิดผมกดผิด กดผิดไหลไปดิ <laughs> โอ้โห จะไปกด E วิ่งไปกด W ไม่ออกมาเลย หมดเวลาอ้าวล้ำหน้า ความโหดของผมสิครับดูความโหดของผมเต้นโชว์ <laughs> โอ้โหจะชมซะหน่อยเขารีบกดไป ก็หมดเวลาแล้วครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ ทำได้ครับตามแผนนี้ ก็แล้วแต่แท็กติกคนเล่นก็ลองปรับปรับให้เข้ากับ การเล่นของแต่ละคนดูนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันแผนนี้ก็ดีครับ ขอบคุณครับ